ครับสำหรับอัปเดตพอร์ตนะครับก็มาดูกันนะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเอาจริงผมก็ไม่ค่อยได้เฝ้าเหมือนเดิมนะครับ <laughs> เพราะว่า <laughs> ก็จริงๆตอนแรกกะว่าจะเฝ้าสักหน่อยแต่ว่าเอ้ยแต่ผมอะขายนะผมเฝ้าไปขายแต่ว่าตอนซื้อคืนเนี่ยไม่ได้ซื้อที่จุดต่ำสุดนะแต่ว่า มันขึ้นไปตรงนี้นะแล้วผมเห็นว่าเปิดมาวันนี้เอ้ยผมซื้อได้พอดีนะจะเห็นว่าไอ้ตรง163ไม้แผนของเราที่ 26,343 นะครับมันว่างอยู่เพราะว่าล่าสุดอะวันที่20นะผมขายไปนะครับตอนมันขึ้นมานะผมขายไป1ไม้ตรงนี้นะครับ เพื่อที่ว่าหวังว่าอาจจะได้รอบแล้วมันก็ได้เล่นจริงๆนะมันลงไม้ผมเล่นนะครับก็ เดี๋ยวผมจะเอ๊ะ ทำไมผมขายตรงนี้ ใช่เหรอ ใช่มั้งครับก็คือประมาณว่า ผมขายนะครับจริงๆผมต้องไปขายที่เป้าผมคือ26500กว่าใช่ไหมแต่ผมมาขายที่26370เนี่ยคือผมก็ผิดหมายถึงว่า ผมอะเล่นนอกกฎของผมนะตอนแรกผมกะจะไปขายที่26500กว่าใช่ไหมเพราะว่ามันขึ้นไป1 step ไงแต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้ขายเพราะว่าอย่างที่ผมบอกอันนี้ผมเหมือน speculate นะครับประมาณว่าผมคิดว่ามันไม่น่าจะรีบไปอะไรอย่างนี้นะผมอาจจะขายไปก่อนแล้วค่อยกลับมาซื้อคืนนะครับซึ่งพอมาวันนี้ ก็ได้ซื้อคืนต่ำกว่าเดิมนะครับก็เดี๋ยวผมซื้อคืนไปเลยนะครับตรงนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ราคามันอยู่ที่ เดี๋ยวนะ26293นะครับก็เหมือนประหยัดไปได้มัน70 บาทเองแต่ก็โอเคนะก็คือเราไม่ได้มองว่าจะกินคำโตในแง่ของฝั่ง short ก็คือหมุนขายไปก่อนแล้วจะซื้อคืนเนี่ยเราไม่ได้กะว่าจะเน้น gap เยอะเราขอแค่ว่าเราได้เปรียบขึ้นก็ถือว่าโอเคแล้วเพราะภาพใหญ่เรามองขึ้นใช่ไหมแล้วเราก็ผมก็เล่นผิดกฎผมไปด้วยตอนนั้นนะเพราะว่าผมไม่จำเป็นต้อง มองว่ามันจะต้องแบบรอให้ลุ้นลงไปเยอะๆนะครับแค่มันอยู่ในเกณฑ์ที่ผมซื้อกลับได้ก็โอเคนะครับ โอเคผมซื้อกลับเลย เดี๋ยวดูแล้วกันนะ ปึง26เดี๋ยวบันทึกให้ดูนะครับว่า26290นะครับก็ตอนนี้ซื้อ กลับไป อันนี้ไม่ได้บอกให้ซื้อตามนะครับแต่ว่า จะบอกว่าต้องมีแผนก่อนนะครับก่อนที่จะซื้อเนี่ยต้องมีแผนเราไม่ต้องไปทำนายว่ามันจะขึ้นหรือลงนะครับแต่เราเล่นแล้วมันทำเงินได้ก็พอนะครับไม่จำเป็นต้องรู้นะครับว่ามันขึ้นหรือลงโอเค ก็ซื้อคืนนะครับก็บันทึกไปวันที่เท่าไหร่จะเห็นว่าเนี่ยผมขายไปที่ราคานี้นะครับแล้วผมซื้อคืนนะครับถือว่าผมได้เปรียบขึ้นแล้วแล้วผมก็ไม่ได้ผิดกฎของผมด้วยคือกฎของผมเนี่ยไอ้ไม้เนี่ยผมห้ามซื้อนะครับเห็นไหมไม้นี้ผมห้ามซื้อแพงกว่า26343 3 6 6 3 3เป็นต้นที่ผมรับได้ผมซื้อได้ดีกว่าถือว่าโอเคแล้วเพราะฉะนั้นไม้นี้ถือว่าโอเคผมก็เล่นวิธีนี้ไปนะครับแต่ถ้ามันลงแรงผมจะมาซื้อตรงนี้นะไอ้ไม้นี้ที่ว่างอยู่รอนะถ้าลงแรง โอเคครับ ถ้าขึ้นไปเลยเนี่ยไอ้ไม้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาขายอีกนะแถวๆ ก็คืออันนี้ผมอาจจะไปขายแถวๆไอ้1880อะไรที่ผมบอกในคลิปนะอาจจะเน้นเก็งระยะสั้นไปนะถ้า 1880 มาแต่เลขตรงนี้อาจจะยังไม่ถึงอาจจะขาดนิดหน่อยเลยอาจจะ 26 400 กว่าก็ว่าไปหรืออาจจะถึงก็ไม่รู้นะถ้ามันถึงก็ดีถ้าไม่ถึงอ่ะผมว่าจะขายเหมือนกันนะเพราะว่าอย่างน้อยผมก็กำไรอยู่แล้วนะไม้นี้นะอาจจะเล่นก็คือผมเล่นแค่ส่วนหนึ่งของพอร์ตทั้งหมดเนี่ยมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรอีกอย่างต้นทุน 26 180 เนี่ยผมก็ยังมีข้างบนอีกนะครับแต่ผมแค่ยังไม่ได้ขายเป็น run ขึ้นไปข้างบนนะครับก็เล่นประมาณนี้เหมือนกับ speculate นิดนึงนะครับเพิ่มความเสี่ยงนิดนึงนะประมาณนั้นแหละก็สำหรับอัปเดตพอร์ตวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ